สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดี นะสถานที่ที่กี้ชอบมาเดินที่สุดเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า เคยคิดเหมือนกันนะคะ ว่าเวลาที่มาเดินแล้วก็อยากจะเก็บสิ่งเหล่านี้เอาไว้คนเดียวไว้ดูคนเดียว ไม่เคยทำได้สักครั้งนะคะ นอกจากว่าบางครั้งที่แบบมาเดินแค่ไม่นานอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ อัดคลิปหรือว่าลงไว้ให้ทุกคนได้ดูไปด้วย อย่างที่กี้บอกเสมอนะคะว่าในบริเวณเขตพระราชวังหลวง พระราชวังโบราณแห่งนี้ คือ กี้ไม่ค่อยเห็นคนไทยเข้ามาเดินในบริเวณนี้เท่าไหร่นะคะ คือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสถานที่สไตล์แบบนี้นะคะ ชาวเขาเรียกอะไรนะ ชาวต่างชาติจะชอบกว่านะคะ ซึ่ง เขาจะชอบมาเดินแบบ ที่เคยเห็นนะบางคนแบบมาคนเดียวมาสองคนอย่างเงี้ยเขาก็จะมาเดินเดินบางทีเดินสวนกันก็มีสมายกันนิดหน่อยนะคะ <laughs> เพราะเราคือspeak English ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็ฟังเขาเข้าใจแหละนะคะ กำลังจะบอกอย่างนี้นะคะว่า ก็ไหนๆก็เข้ามาในนี้แล้วนะคะ กี้ก็จะได้ถือโอกาสพูดคุย ให้มันต่อเนื่องกันไปกับตอนที่เราทำค้างไว้นะคะ ก็คือ วันที่ 7 เมษายนใช่ไหมคะ คือวันที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ย ถูกข้าศึกบุกเข้ามาเผาทำลายนะคะ เขตพระราชวังหลวง พระราชวังโบราณแห่งนี้เนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ได้รับความเสียหาย มากอยู่นะคะ แล้วก็ จากข้อมูลเนี่ยนะคะ บริเวณแถวๆเนี้ยนะคะ ในเขตพระราชวังโบราณแห่งเนี้ย เมื่อก่อนก็ไม่ได้สวยงามขนาดนี้นะ คือตอนแรกเนี่ย ตอนที่กี้เข้ามาในบริเวณนี้ครั้งแรกเนี่ยนะคะ กี้ก็มีความรู้สึกว่าเออเนอะเขาก็ยังดีเนอะยังเหลือไว้ให้เราตั้งเท่านี้นึกภาพออกใช่ป่ะยังแอบชื่นชม <laughs> แต่ว่าพอเราไปดูประวัติจริง ๆ แล้ว หรือไปสืบค้นหลาย ๆ อย่างเนี่ย ถึงทำให้รู้ว่าอ๋อ ได้มีการมาบูรณะปรับปรุงพื้นที่ในเขตพระราชวังโบราณแห่งนี้นะคะ ในช่วงของ ช่วงแบบกรุงรัตนโกสินทร์นะคะตั้งแต่สมัย รัชกาลที่ 4 ที่ 5 อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ โดยที่สมเด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเอง ท่านเคยเสด็จพระราชดำเนินมาที่บริเวณแห่งนี้ด้วยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยมีเป็นภาพ นะคะเป็นภาพเก่าๆว่าพระองค์เนี่ยเสด็จมาที่พระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาท ตอนนั้นเนี่ยทางจังหวัดเอง คนที่ดูแลกรุงศรีอยุธยาอยู่ตอนนั้นก็คือ จะเรียกกรุงศรีอยุธยาก็ไม่ได้เนาะต้องเรียกว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะเพราะกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันได้สิ้นสลายไปตั้งแต่ปี 2310 เมื่อวันที่ 7 ไปละ ในช่วงนั้นเนี่ย รัชกาลที่ 5 ท่านเสด็จมาที่อยุธยาเรา แล้วก็พระยาโบราณราชธานินเนี่ยก็คือท่านก็คือเหมือนกับเป็นผู้เขาเรียกต้อนรับประมาณนี้นะคะต้อนรับแล้วก็จัดพับพาเหมือนกับว่าตกแต่งในส่วนของพระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทเพื่อให้เป็นที่ประทับของรัชกาลที่ 5 ท่านนะคะ แล้วก็ พระองค์ก็ทรงสร้างพระพาตีมุกขึ้นมาใหม่เห็นไหมคะสีแดงๆอันนั้นอะซะสวยงามเลยจนกลายเป็นที่ใช้ในงานพิธีต่างๆจนถึงปัจจุบันนี้นะคะในส่วนของพระพาตีมุกเองอ่ะก่อนหน้านี้นะคะอย่างที่บอกว่ามันมีข้อมูลของทางกรมศิลปากรเขาเขียนป้ายปักเอาไว้ เขาบอกว่าเขาสันนิษฐานว่าตรงนั้นน่ะ มันน่าจะเป็นพระที่นั่งเบญจรัตน์มหาปราสาทซึ่งอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นใน เพราะว่าปัจจุบันนี้ฐานพระที่นั่งเบญจรัตน์เนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าเขาสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นพระที่นั่งตีมุกอะสร้างทับ แต่ปัจจุบันนี้ตรงจุดนั้นอะเขาไม่ได้เรียกว่าพระที่นั่งตีมุกแล้วเขาเรียกว่าพระพาตีมุกแทน เหมือนกับว่าเป็นที่จัดงานพิธีอะไรต่างๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะล่าสุดก็ มีการบวงสรวงดวงพระวิญญาณกษัตริย์ของอยุธยาตอนที่ หม่อมน้อยทำละครเรื่องศรีอยุธยานะคะเขาก็มาทำกันที่นี่แหละนะคะส่วน พระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทที่กี้พูดถึงก็คือองค์ที่สองคือถ้ายืนตรงนี้จะไม่เห็นนะคะองค์ที่ทุกคนเห็นตรงนี้คือพระที่นั่ง อะไรนะวิหารสมเด็จ หรือว่าเดิมก็คือ รัชมังคลาภิเษกนั่นแหละนะคะ ก็ กี้คงไม่เดินไปสุดนะคะเพราะว่าเวลานี้มันเป็นเวลาที่ใกล้ที่โบราณสถานเขาจะปิดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะโดนขังอยู่ในนี้ <laughs> ออกไปไม่ได้แค่จะบอกเฉยๆว่าพระที่นั่งสรรเพชญมหาปราสาทก็คืออยู่ถัดไปจากองค์นี้ถ้าใครที่อาจจะเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ อาจจะต้องไปดูย้อนหลังเพราะว่าอย่างที่บอกว่ากี้เข้ามาที่พระราชวังโบราณที่เนี่ยโอ้โหบ่อยมากแล้วนะคะบ่อยเลยถือว่าบ่อยที่สุดในจำนวนหลายๆที่ของอยุธยาเลยนะคะเพราะอย่างที่บอกว่า มัน คือกี้เป็นคนที่แบบ ถ้าอยากรู้อะไรแล้วกี้ก็อยากจะรู้ให้มันที่สุดนะคะทุกคนดูอะไรตรงนี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวกี้ให้ดูนิดนึงสมัยก่อนนะคะกรุงศรีอยุธยาเราเนี่ยในบริเวณเขตพระราชฐานชั้นนอกชั้นกลางชั้นในเนี่ย มันเป็นเขตพระที่นั่งใช่ไหม ก็คือเหมือนว่าเป็นวังหลวงอะสมัยรุ่นนั้นเนี่ยเขามีการขุดท่อฝังท่อไว้ใต้ดินเอาไว้ลำเลียงน้ำแล้วนะคะทุกคนดูสิเห็นท่อปะ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมนั่นน่ะ เห็นไหม มันมีการลำเลียงท่อเขาเรียกว่าเหมือนกับลำเลียงน้ำไปตาม พระที่นั่งหรือพระตำหนักต่างๆอะไรประมาณอย่างนี้แล้วนะคะซึ่งมันก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับไอ้บ่อตรงนั้นอะ เดี๋ยวกี้พาไปดูแล้วกัน บ่อใหญ่ๆตรงนั้นอะนะคะที่อยู่ในเขต พระคลังมหาสมบัติอะ เห็นไหม บอกยัง <laughs> เชื่อยังคือมาแถวเนี้ยนะคะเวลามันเห็นอะไรมันจะเอ๊ะตลอดเพราะว่าเนื่องจากว่าเขตพื้นที่เหล่านี้มันไม่ค่อยเหลืออะไรให้เราเห็นมากแล้วใช่ไหมคะบางจุดอ่ะมันก็มีข้อมูลบอกก็ถือว่าโชคดีไปแต่บางจุดมันเหลือแต่ฐานแล้วเราก็สันนิษฐานไม่ได้ว่าคืออะไรเนี่ยเห็นป่ะมันต่อมาถึงตรงนี้เลยป่ะเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมอันนี้ชัดหน่อยเพราะมันตื้นหน่อยเห็นไหม มันเป็นท่อเลยป่ะเห็นป่ะ เนี่ยค่ะมันมาจากไอ้บ่อเนี้ยแหละ เดี๋ยวกี้ชะเง้อลงไปหน่อยนะ โห ขอบอกอ่ะเดี๋ยวนะ ต้องจับกล้องดีๆนะเดี๋ยวหล่นลงไปนี่ เห็นไหม ลึกไหม ลึกไหมคะได้ยินเสียงกี้ไหม ฮัลโหล เสียงอะ ลึกมากอะ ลึกไม่ลึกไม่รู้อะลึกละกันลึกละกันนะคะโอเคอย่าไปยืนใกล้ค่ะ <laughs> ยืนลึกมากไม่ได้อ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยดู เราดูในเขตพระราชวังโบราณกันแค่แบบแค่พอหายคิดถึงนะคะเพราะว่า กี้เข้ามาที่นี่มันเย็นมากแล้วไงมัน4 โมงกว่าแล้วก็บอกเขาเจ้าหน้าที่เขาว่าไปกี่โมงเขาบอก4:30โอ้โห4:30ก็เดินลอดประตูออกมาก็หมดเวลาแล้วนะคะเขาก็บอกว่า5 โมงได้ แต่เราก็ต้องทำเวลาแหละเพราะว่าเดี๋ยวกี้กลับบ้านไม่ได้นะคะอ่ะโอเคคือเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ค่ะ คือ กี้อยากจะเก็บ ข้อมูลเอาไว้เหมือนกันนะคะว่าวันนี้มันเป็นวันที่29 มีนาคม ย้อนกลับไปนะคะเมื่อปี 2310 ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจวนเจียน จะเสียกรุงเต็มทนแล้วนะคะ กี้สันนิษฐานว่าจากข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงที่เรา ศึกษาเกี่ยวกับการเสียกรุงของอยุธยากันมาตลอดตั้งแต่นานนานและที่เราเข้ามาอยู่ตรงเนี้ย แล้วอ่านหนังสือบ้างอะไรบ้างดูทุกสิ่งทุกอย่างมาเราไปดูพื้นที่ด้วยอะไรด้วยน่ะ กี้คิดว่าตอนเนี้ย เขาอาจจะขุดกำแพงบริเวณตรงไอ้ป้อมมหาชัยอะ จำได้ปะที่เคยพาไปจริงๆวันนี้อยากพาไปดูนะแต่ไม่ทันแล้วเพราะว่าวันนี้ ออกมาจากบ้านก็คือเย็นแล้วคือพอดีมาซื้อของใช้นิดหน่อยนะคะไม่ได้ตั้งใจว่าจะเข้ามาหรอกแต่ไหนๆมาแล้วก็อย่างที่บอก ถ้ามีเวลาแม้เพียงเล็กน้อยกี้ก็จะไม่เคยปล่อยให้เวลามันสูญเสียไปนะคะอย่างที่บอกว่าอยากทำอะไรต้องรีบทำซะนะคะเดี๋ยว คือเขาเรียกอะไรนะ พรุ่งนี้กับชาติหน้าเนี่ยมันไม่รู้อะไรจะมาถึงก่อนกัน คือหลายคนอย่าเพิ่งเบื่อซะก่อนว่าทำไมชอบพูดเรื่องนี้บ่อยคือที่กี้พูดแบบนี้เพราะกี้อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะหลายๆคนที่แบบชอบคิดว่าผัดวันประกันพรุ่งอะไรประมาณนี้เมื่อก่อนกี้ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะคะสมัยก่อนก็เป็นอย่างนั้นแหละรอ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 แล้วก็ไม่ทำสักทีถูกไหมทีนี้พอถึงเวลาเนี่ยเวลาที่เรามาทำเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าอีตอนทำใหม่ๆเนี่ยมีคนติดตามกี้อยู่3คน กี้โคตรจะขอบคุณเลยนะขอบคุณ3คนนั้นจริงๆไม่รู้เขายังอยู่หรือเปล่านะ แล้วเราก็บอกเขาว่าเราจะทำต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆจนทุกวันเนี้ยล่าสุดอัปเดตมีคนติดตามอยู่ประมาณ934คนขอบคุณสำหรับคนที่934ที่มาติดตามเมื่อสักพักใหญ่ๆเนี่ยนะคะก่อนที่จะอัดคลิปนี้ลงไปนะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณที่ เขาเรียกอะไรนะให้การสนับสนุน อย่างน้อยเนี่ยอย่างที่บอกว่าทุกๆ subscribe ที่มาเนี่ยนะคะมันมาด้วยความแบบ ที่ใช้เวลานะคะใช้เวลานานมากหลายคนที่ติดตามจะรู้อยู่ว่าทำคลิปมาเนี่ยจะเป็นปีละนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มัน อย่าไปคาดหวังอะไรมากมายนักมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันอาจจะน่าเบื่อสำหรับบางคนถ้าคนไม่ชอบจริงๆก็อาจจะไม่มาติดตามหรือมาอะไรแน่ๆนะคะถึงบอกขอบคุณแล้วก็ทุก subscribe ที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้กี้หยุดไม่ได้เลยจริงๆนะคะบางทีแบบแอบจะขี้เกียจบ้างนิดหน่อยๆก็ขี้เกียจไปได้นะคะเพราะอยาก จะทำให้ดีที่สุดนะคะให้สมกับความตั้งใจที่เราอยากทำแล้วก็ให้สมกับ ทุกกำลังใจที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะแต่อย่างที่บอกนะคะคือกี้จะให้กี้บอกว่าช่วยติดตามด้วยนะคะกด Subscribe กี้พูดไม่ได้จริงๆอ่ะเคยพูดอยู่ครั้งสองครั้งมั้งแล้วมีความรู้สึกเขินๆอ่ะคือมีความรู้สึกว่าถ้าคนที่เขาชอบอ่ะหรือคนที่เขาสนใจในเรื่องพวกนี้จริงๆแล้วเขาอยากจะติดตามจริงอ่ะเดี๋ยวเขาก็มาติดตามเองแหละนะคะอย่างที่บอกว่าเราทำคลิปเราก็ sincere นะคะกี้ก็อยากได้คนที่ sincere มาติดตาม channel ของเราอ่ะเข้าเรื่อง กี้กำลังจะบอกว่าช่วงเนี้ยมันเป็นวันที่29มีนาคมแล้วใช่ไหมอ๋อลืมบอกไปเมื่อวานมันเกิดกี้นะ Happy birthday to you <laughs> ทุกคนอาจจะบอกว่ามึงบอกทำไมเนี่ยแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่เมื่อวานก็บอกวันนี้ไงบอกวันนี้ไงพอดีเมื่อวานไม่ได้ทำเมื่อวานก็คือมัวไปไหว้พระขอพรให้ตัวเองไงก็เลยไม่บอกวันนี้ก็เลยถือโอกาสบอกนะคะอ่ะโอเค อันนี้เป็นบริเวณ เขตสวนองุ่น <laughs> คือเอาเดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะคือกี้อดให้ดูอะไรหลายๆอย่างอดให้ดูไม่ได้อย่างที่บอกว่ากี้ไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามาในบริเวณนี้ช่วงเย็นๆไงเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้เข้ามาเนี่ยมันก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็น บรรยากาศความสวยงามนะอย่างที่กี้บอกว่าแถวเนี้ยนะ เย็นๆน่ะน่าเดินมากนะคะเย็นๆน่าเดินแล้วก็ คือมันร่มรื่นอะนะคะโดยเฉพาะบริเวณเขตสวนองุ่นเนี่ย มันเหมือนรีสอร์ทเลยอะจริงบรรยากาศดียิ่งเดินไปแถวๆตรงนู้นเลยนะไอ้ตำหนักศาลาลวดอะทุกคนไปย้อนดูที่เคยพาไปเดินไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วอะไปตรงนั้นไปแล้วทุกคนไปย้อนดูได้แต่ว่าบรรยากาศอะมันก็จะคนละ feel กับตอนนี้เพราะตอนนี้มัน5 โมงแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องเดี๋ยวไม่ได้เข้าเรื่องสักที คือช่วงนี้มันเป็นช่วงใกล้เวลาที่อยุธยาเราจะเสียกรุงแล้วนะคะมันคือวันที่29มีนา ย้อนกลับไปเมื่อปี 2310 ตรงกันวันเดียวกันเลยนะตอนนี้กี้คิดว่า มังมหานรธาเนี่ยน่าจะสิ้นชีวิตละ แล้วเนเมียวศรีหบดีก็คุมกองทัพต่อนะคะ แล้วเขาก็คงจะขุดในส่วนของกำแพงที่บริเวณป้อมมหาชัยไอ้ตรงรอยต่อไอ้ตรงที่แม่น้ำลพบุรีที่มันแคบที่สุดนั่นแหละเขาคงจะขุดกันเรียบร้อยแล้วแล้วคงกำลังวางแผนที่จะเผากำแพงแล้วทำไงไม่ให้มีควันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้เรากี้สันนิษฐานเองนะเพราะว่ามันอีกไม่กี่วันแล้วนะคะอีกไม่ถึงอาทิตย์แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่29 29 30 31 1 2 3 4 5 6 7ประมาณ9วัน เราจะเสียกรุงแล้วนะคะ เมื่อตอนนั้นเนี่ยในบริเวณเขตพระราชวังแห่งนี้มันก็ยังมีความสวยงามอยู่ แต่กี้คิดว่าบรรยากาศมันคงจะอึมครึมพิลึกแหละเพราะอะไรรู้ว่า คนไม่มีจะกิน และในกำแพงเมืองก็คนตายเพราะโรคระบาดอดตายฆ่ากันเองมั่งอะไรกันมั่งเยอะไปหมดนะคะ คือเขาบอกว่าคนอยู่ในกำแพงกรุงศรีเราเนี่ยนะคะที่สมเด็จพระเจ้าเอกทัตท่านให้ต้อนคนเข้ามาในกำแพงวังเนี่ยกำแพงเมือง กำแพงเกาะเมืองเราอะนะคะ มีอยู่ประมาณ 200,000 อาหารก็ไม่มีจะกินปล้นสะดมกันเอง นึกภาพออกปะ คือมันไม่มีจะกินอ่ะมันก็ฆ่ากันเองทหารก็ไม่มีแรงแม้จะจับอาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะจากข้อมูลจากละครจากหนังอะไรที่เราดูกี้พยายามนึกภาพตามเลยนะว่าโหมันเป็นความรู้สึกที่มันแย่จริงๆนะคะ คือ feel มันคงจะเป็นอารมณ์แบบว่า คือกูไม่ไหวจะปกป้องเมืองแล้วอะคือตายก็คงตายแล้วนะคะอารมณ์นั้นแล้วก็ เราก็หดหู่นึกถึงมันก็หดหู่ไปด้วยนะคะนั่นแหละก็คือจะเป็นช่วงเวลาเนี้ยก็คือวันที่29เนี่ยอยากให้ทุกคนนึกถึงแล้วก็แบบย้อนตามไปนะคะว่าช่วงเวลาเนี้ยมันคงเป็นช่วงเวลาสุกงอม เต็มทนของกรุงศรีเราแล้วนะคะที่เราจะสูญเสียกรุงนะคะก็เนี่ยค่ะ คือแต่ก็แปลกนะคะเวลามันก็ผ่านไปนานมากแล้วนะ คือเวลาที่มันใกล้วันใกล้วันใกล้วันเนี่ย ความรู้สึกที่กี้มาเดินในบริเวณเนี้ยนะ มันจะแตกต่างไปจากความรู้สึกที่กี้มาเดินในวันอื่นๆนะ คือ feel มันแบบว่า มันได้จริงๆอะและยิ่งช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยนะอากาศมันได้อะมันก็จะมีความรู้สึกอินไปกับเหตุการณ์ต่างๆด้วยนะคะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย ถึงแม้ว่า พระบรมมหาราชวังแห่งเนี้ยนะคะ ปราสาทราชมณเฑียรเนี่ยจะสวยสดงดงามแค่ไหนก็ตาม ขออนุญาตที่ไม่เดินไปจนสุดลูกหูลูกตานะเพราะนี่มัน5 โมงแล้วนะคะเดี๋ยวกี้ออกไม่ได้นะ แล้วก็ด้านหลังเราเนี่ยคือวัดพระศรีสรรเพชญใช่ปะ ในช่วงเวลานั้นของวันนี้นะคะไม่ใช่ในช่วงวันนี้ของในเวลานั้นเนี่ยนะคะวันที่29มีนาปี2310เนี่ย แถวเนี้ยยังไม่โดนเผานึกภาพตามนะคะ คือยังมีความสวยสดงดงามอยู่ปราสาทราชมณเฑียรต่างๆนะคะ แต่ภายในเนี่ยเต็มไปด้วยความโศกเศร้า กี้ลืมบอกไปด้วยนะคะว่าตอนก่อนที่เราจะเสียกรุงเนี่ยมันมีเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับว่า มันมี4เหตุการณ์สำคัญนะคะเป็นลางบอกเหตุว่ากรุงศรีอยุธยาจะต้องเสียกรุงในครั้งนั้นแล้วนะคะเรื่องที่1ก็คือทุกคนรู้จักหลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิงไหมสะพกงอะค่ะ หลวงพ่อโตที่วัดพนัญเชิงเนี่ย น้ำพระเนตรไหลออกมาเป็นโลหิตนะคะ เรื่องที่2สมเด็จพระพุทธรูปที่อยู่ในวิหารหลวงที่ วัดพระศรีสรรเพชญเราเนี่ยนะคะ เขาบอกว่า พระเนตรเนี่ย หล่นลงมาบนตักนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็อะไร พระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรที่อยู่ในคลังแสงเนี่ยกระทืบพระบาทดังสนั่นไปเลื่อนลั่นเลยนะคะดังไปทั่วเลยนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมีแร้งเนี่ยตีกันอยู่บนยอดเจดีย์นะคะบางคนเขาก็บอกว่าเจดีย์ที่วัดมหาธาตุแต่บางคนก็บอกว่าเจดีย์ พระปรางที่วัดราชบูรณะเอาเป็นว่าที่ไหนกี้ สองที่เนี้ยไม่ confirm แล้วกันว่าที่ไหนแต่ว่ามีเหตุการณ์นี้นะคะแล้วก็อีกาสองตัวนั้นพอมันตีกันใช่ปะมันมีตัวหนึ่งที่ตายอะไรประมาณนี้อันนี้คือเป็นลางบอกเหตุนะคะไปเดี๋ยวกี้เดินเข้าไปในวัดแล้วนะคะ มันเย็นมากแล้วนะคะทุกคน <laughs> เห็นไหม เดินก็จะต้องเดินให้มันแบบว่า เนี่ย <laughs> คือทุกคนเข้าใจความรู้สึกยังว่า คือเดินอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยจริงๆเลยแล้วมันต้องทำเวลานะคะ คืออยากจะมาเย็นๆนะคะอยากมาเก็บบรรยากาศช่วงเย็นๆให้ทุกคนได้ดูกันแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอมันเย็นมากเนี่ยเราก็จะเหลือเราอยู่คนเดียวข้างหลังไงนะคะ ก็ไม่เย็นสุดเต็มที่แค่นี้ค่ะ อันนี้ในบริเวณวัดพระศรีสรรเพชญนะ เนี่ยค่ะ ทุกคนนึกภาพตามนะอย่างที่กี้บอกว่า บริเวณเนี้ย เดี๋ยวนะ บริเวณเนี้ยเมื่อก่อน วันที่29 มีนาใช่ไหมย้อนไปแถวนี้ยังไม่โดนเผานะ จินตนาการตามเลยนะคะทุกคน นึกภาพออกปะ คือ ถ้านึกไม่ออกนะให้หลับตานึกภาพวัดพระแก้วก็ได้นะคะมันไม่เหมือนกันซะทีเดียวหรอกแต่ว่าถ้าเกิดเราจะต้องนึกถึงความแบบเดิมๆของความเป็นวัดที่ยังไม่โดนเผาอะเรานึกถึงวัดพระแก้วก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าวัดพระศรีสรรเพชญเองเนี่ยรัชกาลที่1อะ คือท่านก็จำลองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากที่เนี่ยนะคะเอาไปไว้ที่ วัด พระศรีรัตนศาสดารามที่กรุงเทพนะคะ อันนี้คือท้ายจรนำ ที่บรรจุพระโกศอัฐิของกษัตริย์อยุธยานะคะ อันนี้คือวิหารหลวง นะคะ คือจริงๆหลักๆเนี่ยเราก็คุยกันถึงเรื่องว่าเหตุการณ์ก่อนเสียกรุง กันสักนิดสักหน่อยแต่จริงๆอ่ะกี้อยากพามาเดินเที่ยวในวัดพระศรีมากกว่านะคะ เชื่อไหมพามาทุกวันเนี่ยพูดไม่เหมือนกันสักวัน คือในรายละเอียดอ่ะอาจจะใช่แต่บางทีแบบมันก็มีจุดบางจุดเนอะที่เราอยากจะ พูดถึงอยากจะให้ชมเลยประมาณอย่างนี้นะคะอย่างที่บอกว่าวัดนี้ใหญ่นะคะพื้นที่วัดกับพื้นที่วังเนี่ยรวมๆกันประมาณ150ไร่นะคะ150ไร่ข้อมูลนี้ไม่ได้มั่วไม่ได้พูดเรื่อยเปื่อยนะคะมีบอกในหนังสือจริงๆนะคะว่า150ไร่แต่ว่า พระที่นั่งต่างๆที่กี้เคยพูดไปแล้วก็พาไปชมมาในตลอดระยะเวลาที่เรา มาแถวเขตพระราชวังโบราณเนี่ย คือมันก็มีอยู่อีกประมาณสัก 5% นะคะที่ยังไม่รู้ทั้งหมดนะคะว่าบางจุดมันคืออะไรอย่างที่บอกว่ามันจะมีไอ้ที่เป็นฐานอิฐอ่ะอยู่ตรงไอ้เขต พระ อะไรนะ พระราชฐานชั้นในค่ะตรงนั้นไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วก็มีเป็นตึกที่เป็นรากฐานอยู่อีกนิดหน่อยนะคะว่าเป็นอะไรแต่นอกจากนั้นอะรู้หมดแล้วนะคะว่าเป็นอะไรทุกคนต้องไปย้อนไล่ดูเอานะคะอ่ะ ทุกคน วัดพระศรีสรรเพชญค่ะ สวยไหม อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนะคะ อย่างที่บอกว่าคือทุกคนนึกเอาแล้วกันนะคะ ว่าขนาดโดนเผาขนาดนี้แล้วนะคะ มันก็ยังรู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่ความสวยงามของวัดนี้นะคะ สวยจริงๆ มีคนเดินเข้ามาข้างในที่ต้องถอยหลัง <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายเขาโดนนะคะ อ่ะ มีคนเดินอยู่นะคะ ทุกคนเห็นไหม อ่ะดูด้านหลัง อืดอืดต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 ืดบอกแล้วว่าเราไม่ต้องใช้เขาเรียกอะไรนะเราไม่ต้องใช้โดรนถ่ายเราใช้พาโนรามามือนี่แหละ <laughs> สวยปะ งามขนาด นะคะ อ่ะเขาอยู่ไกลๆแล้วไม่เป็นไรนะคะคือถ้าไกลๆก็ไม่เห็นหน้าไม่เป็นไรแต่ถ้าบางทีแบบ อย่างที่บอกนะ อย่าไปถ่ายคนอื่นเขานะคะโดยที่เขาไม่เต็มใจนะมันไม่ดีนะคะที่พูดเรื่องนี้บ่อยมากเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้การที่คุณจะไปถ่ายคนอื่นเขาเนี่ยต้องถามเขาก่อนนะว่าเขาจะให้ถ่ายไหมถูกไหมคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมกี้ถึงแบบเวลามาเนี่ยชอบมาแบบบางทีก็มาเที่ยงๆเลยหรือมาวันที่แบบคนไม่มาอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีความเสี่ยงน้อยในการที่เราจะถ่ายติดคนอื่นใช่ไหมคะดังนั้นเอาที่สบายใจเราสบายใจคนอื่นสบายใจทุกคนอย่างนั้นดีกว่านะคะ มุมนี้เป็นมุมหนึ่งที่มาวัดพระศรีก็ต้องมาถ่ายภาพกันนะคะคือทางด้านทิศตะวันตก มาทางวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะ มาทางวิหารจตุรมุขนี่ค่ะ เจดีย์3องค์ตรงนี้นะคะ สวยไหม งามขนาดอะ ถ่ายตรงไหนก็สวยค่ะทุกมุมนะคะถ้าตรงไหนมีเสาไฟที่กรมศิลป์เขามาติดไว้ก็เลี่ยงๆเอาหน่อยละกันนะคะอย่างที่บอกว่าเสาพวกนี้มันติดไว้เพื่อให้ส่องไฟสว่าง คือบางครั้งเนี่ยมันก็ นิดนึงนะคะเราเข้าใจแหละว่าการที่มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในโบราณสถานเนี่ยมันอาจจะทำให้ทัศนวิสัยในการถ่ายภาพของเราหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะดูแบบเฮ้ยทำไมมันต้องมีสายไฟวะทำไมต้องมีเสาไฟฟ้าแต่ก็ให้มองอีกมุมนึงแล้วกันว่ามันก็ต้องติดเพื่อความสวยงามเพราะว่าแสงพวกนี้มันจะช่วยส่องโบราณสถานกลางคืนมันจะมีพวกสปอตไลท์ด้วยนะคะเห็นไหมไอ้กล่องที่มันเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลตรงนั้นอะ คือช่วงนี้อยุธยาเนี่ยสามารถเข้ามาในช่วงเวลากลางคืนคือมาดูแสงสีได้แต่ว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้เข้ามาข้างในนะแต่เพียงแค่ว่านั่งรถรอบเกาะได้แล้วนะคะ ติดตามความคืบหน้าของทางเพจอยุธยาเขา มีคนเขาทำเรื่องพวกนี้อยู่นะคะอย่างที่บอกว่ากี้ไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้เป็นหลักนะคะดังนั้นเนี่ย ถ้าอันไหนที่เห็นว่ามันน่ามาหรือว่าน่าสนใจกี้ก็จะลงในช anel ของตัวเองนะคะใครที่ติดตามก็ตามมาดูกันนะคะอาจจะบอกบางที่อาจจะแบบ รู้ไม่หมดหรือว่ารู้ไม่ละเอียดอะไรประมาณอย่างนี้ก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าinformation หรือว่าข้อมูลการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย ทางหน่วยงานทางจังหวัดอ่ะเขามีคนทำอยู่แล้วหรือว่าเป็นเบอร์ส่วนกลางเบอร์ การท่องเที่ยวของเขาอ่ะเขาก็มีข้อมูลอยู่แล้วบางทีกี้ไม่มั่นใจกี้ยังโทรไปถามเขาเลย เราไม่มีทางรู้ทุกเรื่องหรอกนะคะอ่ะโอเค ไปค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 29 มีนาย้ำกันอีกทีนะคะเป็นช่วงเวลาก่อนที่เรากำลังจะเสียกรุง นับย้อนถอยหลังไปนะคะถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบว่าปีนี้เป็นปี 2310 ใช่ไหม ก็อีกแค่ 10 วันเท่านั้นนะคะ วันที่อยุธยาล่มสลายนะคะแล้ว อย่างที่บอกว่าเวลาผ่านไปแค่ไหนนะคะ ความยิ่งใหญ่ ไม่เคยลดเลือนไปเลยจริงๆนะคะ ก็ ใกล้จะสงกรานต์แล้วด้วยนะคะใครที่มี แพลนจะไปเที่ยวที่ไหนใครที่ตั้งใจจะมาอยุธยาก็มาเลยสำหรับใครที่จะไปต่างจังหวัดกลับบ้านแวะอยุธยาก่อนนะคะอย่างที่บอกว่ามาเที่ยวกันมาส่งน้ำพระที่หน้าวัดหลวงพ่อมงคลบพิตรด้วยนะคะ อ่ะโอเค <laughs> คืออย่างที่บอกนะคะคุยเรื่อง เหตุการณ์ก่อนเสียกรุงอ่ะไม่จำเป็นต้องเศร้าเสมอไปหรอกค่ะแล้วกี้ก็ไม่อยากให้เกิดความเศร้าด้วยนะคะเรารู้ในเรื่องราวรู้ในที่มารู้ถึงความเป็นมาเป็นไปนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอยากให้จดจำในเรื่องของความยิ่งใหญ่ของกรุงศรีความ อะไรหลายๆอย่างที่มันเป็น ในแง่มุมที่มันโพสิทีฟมากกว่านะคะก็รู้ไว้เพื่อเป็น ข้อเตือนใจนะคะว่า ประวัติศาสตร์นะคะมันมีเรื่องอะไรมากมายแหละที่มันมีทั้งเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่ควรจดจำและก็ไม่ควรจดจำนะคะดังนั้น เขาบอกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะซ้ำรอยหรือว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะสอนเราเนี่ยอันนี้กี้เห็นด้วยทุกอย่างเหตุการณ์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะหรอกนะคะแต่ว่าเขาเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระต่างเวลาต่างสถานที่ คือเขาเรียกว่า อะไรนะ เรื่องราวอาจจะคล้ายกันนะคะแต่ว่าแค่เปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนเวลานะคะแต่ว่าถ้าคนที่รู้ประวัติศาสตร์เยอะๆนะคะกี้ขอเอาคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่งมาพูดนะคะอาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญกี้ชอบท่านมากเลยท่านบอกว่าอ่านหนังสือประวัติศาสตร์บ่อยๆเนี่ยทำให้ฉันปลงเลยนะคะแล้วก็รู้ว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนผู้ใหญ่สองคนที่ตีกันนะคะและเด็กก็ต้องมารับกรรม จริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะคือถ้าอ่านไปเยอะๆเนี่ยตอนแรกๆเราอาจจะอินเล็กน้อยใช่ไหมคะว่าอุ้ยทำไมอย่างนั้นอย่างนี้แต่พออ่านเยอะๆศึกษาเยอะๆทุกอย่างเป็นสัจธรรมนะคะมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายอะไรที่มันเคยยิ่งใหญ่อยู่มันจะไม่ยิ่งใหญ่ไปยั่งยืนและก็ถาวรนะคะแต่ว่าสิ่งที่มันอยู่ถาวรทุกวันนี้ก็คือความเป็น อยุธยามรดกโลกนี่แหละนะคะต้องยกให้เขาเลยทีเดียวนะคะอ่ะโอเค ใครที่ผ่านมานะคะอย่าลืมเข้ามากราบ พระบรมอัฐิอนุสาวรีย์ของพระมหากษัตริย์ของอยุธยา3องค์นี้นะคะ ที่วัดพระศรีสรรเพชญสำหรับตอนของวันนี้นะคะก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันในวันที่ กี้ไม่อยากจะบอกเลยวันที่7เพราะมาทุกทีเลยมาทีไรก็ถ่ายทุกทีแต่วันที่7เรามาแน่นอนนะคะต้องมาแน่ๆแต่ระหว่างนี้ก็ถ้ามีที่ไหนที่กี้พามาก็ถือว่ามาชื่นชมความสวยงามของโบราณสถานของจังหวัดอยุธยาไป เรื่อยๆแล้วกันนะคะโอเคนะคะเราเจอกันใน EP ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ